สวัสดีครับ Moto Moment ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Yamaha Tenere 700 นะครับ หรือว่าคนไทยเรียกง่ายๆว่า T7 ฝรั่งอาจจะเรียกว่า Tenere 700 T7 แล้วแต่เลย แต่ว่าเอกลักษณ์รูปโฉมของมันเนี่ย เห็นที่ไหนใครก็จำได้ หน้าตาไม่ซ้ำใครเลยสำหรับรถที่เป็น Mass Production จำหน่ายในท้องตลาดนะครับ รูปลักษณ์ของคันนี้ผมยอมรับเลยว่า ตอนแรกอะที่เห็นเปิดตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทาง Yamaha Motor เนี่ยได้นำมาโชว์ในงาน Motor Expo จำได้เป็นงานปลายปีนะ ก็เอามาจอดโชว์พร้อมชุดติดปี๊บอะไรเรียบร้อยเลย ผมบอกตรงเลยว่าตอนนั้นอะใจสั่นเลยครับ เอ่อถึงกับว่าขายขายขายรถคันที่ผมมีอยู่ดีไหมนะครับ แต่ว่าอ่ะ ตอนนั้นหลาย ๆ อย่างยังไม่พร้อมอีกแล้วนะ <laughs> คือบางครั้งอ่ะรถคันไหนที่มันจะมาอยู่กับเราอะครับ มันจะต้องมีโอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันตรงกันนะครับ บางคนเลยโอ๊ยพูดไม่พร้อมไม่พร้อมไม่ซื้อหรอกเออผมก็ซื้อหลายคันอยู่นะครับอ่ะกลับเข้ามาเรื่องรถนะครับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย เหมือนเดิมเราไม่พูดสเปคนะครับ แต่ผมจะขอในพูดในส่วนที่ผมคิดว่ามันเจ๋งของมันจริงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือช่วงยุบของโช้คอัพหน้านะครับ ช่วงยุบของโช้คอัพหน้าข้างหน้าเนี่ยสองร้อยสิบมิลลิเมตรข้างหลัง สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตีไปคือ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรกับ ยี่สิบเซนติเมตร ช่วงยุบเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งมันทำให้ทรงของรถ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ คนที่ชอบมอเตอร์ไซค์เล่นมอเตอร์ไซค์ถึงจุดหนึ่งเห็นรถอย่างนี้ปุ๊บจะนึกถึงโอ้โหนี่รถสไตล์ปารีสดาก้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะนิยามของเขาว่ายังไงดีนะครับ เพราะว่าจะบอกว่ามันเป็น Touring Adventure หน้าตาสูงสูงของมันเนี่ยมันก็ดูเพรียวสูงนะครับ Touring Adventure บ้านเราเนี่ย หรือว่าในตลาดโลกเนี่ยพยายามจะให้ดูใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ด้านข้างเพื่อให้มันดูภูมิฐาน เพื่อให้มันดูมีราคานะครับ แต่เจ้าคันนี้มาแบบสูงเพรียวสง่า แต่ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อมันติดปี๊บเข้าไปสองข้างเป็นชุดของโทรเทคนะครับ ติดเข้าไปแล้วเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะนะครับ แต่ แต่ ผมต้องวงเล็บอย่างนี้ว่า ต้องบอกก่อนว่ารีวิวที่ผมจะพูดครั้งนี้เนี่ยเป็นรีวิวการใช้งานในทางดำนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนะครับก็คือยังไม่ได้วางแผนเรื่องไปทางแดง อาจจะไว้โอกาสหน้าสองสภาพของยางรถเนี่ยยังไม่พร้อมจะลุยทางทางลำบากทางแดงเท่าไหร่นะครับ ขอติดไว้ก่อนก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เอาผมไปไปลำบากลำบนในทางแดงนะครับ ก็ ก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะจัดให้นะฮะจะจัดให้แต่ว่าหาคนตามไปช่วยถ่ายรูปยากอะเรื่องของเรื่องนะครับอ่ะ ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยจะไปโฟกัสกับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ว่าเป็นรถลุย เป็นรถที่แบบว่าบู๊ อะไรอะระเบิดภูเขาเผากระท่อม โดดเนินได้ นู่นนี่นั่นได้ enduro ได้ ผมบอกเลยช่วงล่างเป็น enduro ได้ครับ ยืนยันเลยว่าช่วงล่างเป็น enduro ได้ ถ้าคุณมีทักษะมากพอนะครับ น้ำหนักรถของมันเวลาขี่ค่อนข้างเบา เบา เบากว่าพวก สามร้อย enduro สามร้อย ไม่เท่าไหร่เลยในความรู้สึกเวลาขี่นะครับ เวลาเข้าไปทางดินเนี่ยผมลองลุยเข้าไปลองเปิดเครื่องเข้าไปเนี่ย มันเปลี่ยนให้ทางพันพังๆเป็นทางมันๆได้อะเออ เวลาเจอพวกแบบถนนที่กำลังทำนะครับกำลังปรับปรุงมีนะครับวิ่งถนนหลวงบางทีเราเจอ นี่ขูดออกแล้วก็เตรียมจะเทใหม่นะครับ แต่มันก็ฝนตกมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างรูดไปเลยครับคันนี้เนี่ยเห็นแล้วแบบยิ้มเลย โดดเข้าใส่เลย เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูตรงช่วงที่ผมวิ่งจากปากหมันไปท่าลี่นะครับ มีมีช่วงที่ทำถนนอยู่ด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้สึกเป็นอุปสรรคอะไรนะครับ แถมบอกเลยว่าถ้าไปเจอทางแบบนั้นน่ะ และขี่มันช้าเกินไปอ่ะ จะรู้สึกว่ามันแบบ มันฝืดอ่ะ มันมันไม่ผิวนะครับ แต่พอเปิดคันเร่งเนี่ย ช่วงล่างของมัน น้ำหนักของมัน balance ของมัน มันตอบสนองให้เราสนุกกับมันได้นะครับ แต่อย่าไปใช้ความเร็วให้มันเกินแล้วก็เดือดร้อนคนอื่นนะครับอ่ะ ทีนี้ทางแดงผมว่าไม่ต้องสงสัยต่างประเทศคลิปรีวิวต่างๆเนี่ยบู๊ล้างผลาญกัน power slide นู่นนี่นั่น บอกเลยว่ามาทำได้ของมันแน่นอนไม่มีข้อกังขา มีคลิปที่แบบว่าโดดแบบรถไทเอ้าอ่ะโดดขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนท่อแล้วก็กระโดดขึ้นโอ้โหเห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันเจ๋งขนาดนั้นเลยต้องยอมรับนะครับ แต่ที่หลายๆคนรู้มันคือ คำถามว่าวิ่งในทางดำแล้วมันเป็นไงบ้างพี่ เพราะว่ารถรุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครเอามาวิ่ง touring ทางดำนะครับ ที่ผมเห็นหลายๆคนที่ผมรู้จักและซื้อไปเนี่ย จะเอาไปลุยกันเป็น big enduro มากกว่าเป็น big adventure มากกว่านะครับ ไปเจอตามงานลุยต่างๆเนี่ยรถคันนี้กวาดรางวัลมาเยอะนะครับ แต่ทางดำเนี่ยไม่ค่อยเห็นเอาใครมาวิ่ง touring นะ หรือว่ามีแล้วผมไม่เห็นเองอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ข้อกังขาของมันก็คือล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วซี่ลวด ล้อหลังขนาด สิบแปด นิ้วซี่ลวดเหมือนกันขนาดยางผมไม่ได้จำนะครับ วิ่งเร็วๆมันเป็นยังไง ต้องขอบอกก่อนว่าการใช้ความเร็วบนทางหลวงนะครับ ผมทำไปเพื่อทดสอบสมรรถภาพนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อความคึกคะนองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาละเมิดอะไรใดๆทั้งนั้น แต่ว่าต้องการเอาข้อมูลมาบอกเพื่อน พูดเลยว่า สองร้อย ทางตรงถนนเอเชียไม่มีส่ายครับ ทั้งๆที่ปี๊บสองข้างผมใส่น้ำหนักเต็มที่นะครับ คือ full load เลยปี๊บสองข้างนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลอง full load แล้วกระเป๋ากันน้ำวาง แต่ผมก็ว่าไม่ส่ายเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่ง ช่วงล่างข้างหลังมันถูกน้ำหนักกดไว้นะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย มันสูงนะ ช่วงล่างโช้คมากมันสูงนะ จุดศูนย์ถ่วงมันสูงนะ แต่มันไม่ส่าย แปลกมากๆ อาจจะเป็นเพราะ ช่วงล่างนะครับที่มีการปรับเซตไว้ดีนะครับต้องบอกว่าเวลาเจอหลุมเจออะไรเนี่ยกระแทกเข้าไปเนี่ยมันหนึบ มันหนึบมันดุบแล้วมันแบบมันไม่ดิ้นน่ะนะฮะในในการใช้งานบนทางทั่วทั่วไปที่เราจะเจอนะครับไม่พูดถึงทาง Enduro เพราะยังไม่ได้เข้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองไม่ต้องถามกับรถพวกนี้นะครับถ้า พูดตรงว่าถ้าเป็นเวลาที่แบบว่า ความเร็วที่ใช้ทำเวลาเนี่ย สิบหน่อยๆสิบสอง สิบสามมันมันเห็นอยู่แล้วนะครับสิบสอง สามมันเห็นอยู่แล้วแล้วก็ ถ้าประหยัดจริงๆเนี่ยผมวิ่งอ่า ประมาณสิบเอ็ดลิตรกว่าๆเนี่ยผมวิ่งได้สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบโลนะถ้าวิ่งแบบว่าความเร็วเรื่อยๆไปเรื่อยๆเปิดมั่งเล่นมั่งชิลมั่งนะครับไปเรื่อยๆแต่ข้อดีของเขาเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับ เวลาที่ไปวิ่งบนภูเขาผมใช้ทางตั้งแต่ด่านซ้ายไปนาแห้วนะครับจากนาแห้วไปเชียงคานวิ่งเลียบสองหนึ่งเก้าห้าไป เจอข้อดีของมันเลยนะครับเป็นรถที่เล่นโค้งได้สนุกอีกคันหนึ่งแบบแบบค้านสายตาว่าเฮ้ยยางแบบนี้ช่วงล่างสูงแบบนี้มันจะได้อย่างนั้นจริงๆเหรอสนุกครับเป็นรถที่สนุกกับการเล่นโค้งด้วยเครื่องยนต์ Crossplane ทู ของเขาเนี่ย Crossplane ทู ผมขี่มาหลายตัวนะทั้ง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ทั้ง เอ็กซ์ เอส อาร์ เจ็ดร้อย ผมชอบ Crossplane ทู ที่อยู่ที่ Tenere เจ็ดร้อย มากที่สุดเลย บนภูเขาอะครับถ้ามัน ชันประมาณหนึ่งนะครับเป็นโค้งแบบขึ้นแล้วก็ยาวไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็พลิก เนี่ยความเร็วเรื่อยๆของเขาเนี่ยผมไปเกียร์หกนะคืออยากสบายๆไงไม่อยากจะดึงอะไรมากนะครับ ไปเปิดมันก็มาครับเปิดมาแบบเรื่อยๆเลยมาสบายๆแบบไม่ต้องลุ้นน่ะนะครับทำให้แรงบิดของเจ้า Crossplane ทู เนี่ยในการขับขี่บนทางที่หลายๆคนชอบกันเนี่ยผมว่าเจ้าตัวนี้ให้ความสุขในการขับขี่ได้ดีมากๆนะครับ เป็นกลายเป็นว่าเป็นรถทัวริงอีกคันที่ขึ้น wish list ของผมไปแล้วจะบอกว่าเชียร์เออใช่ก็มันขี่แล้วดีเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันคือ นึกถึงตอนที่อยากได้ตอนนั้นอ่ะ at first sight เนี่ยแล้วพอมาได้ขี่เนี่ยผมบอกเลยเออดูไม่ผิดอ่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังกับมันเลยนะครับไม่ผิดหวังกับมันจริงๆส่วนอื่นๆอะไรก็ตามอ่ะผมพูดถึงอัตราเร่งนะครับต้นปลายไม่ต้องห่วงไอ้ต้นกลางไม่ต้องห่วงอยู่แล้วถามว่าปลายเหี่ยวไหมในตระกูลเจ็ดร้อยที่ผมเจอนะครับเนื่องจากว่าคันนี้ มันอำนวยความสะดวกมีชิวหน้าสูงมี fairing ตรงนี้บางช่วงเข่าให้นะครับ กลายเป็นความเร็วปลายของคันนี้ มาดีนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อย ห้าสิบไปนะครับมันถึงจะเริ่มแผ่วลงแต่เดินแล้วมันก็ยังมานะครับมันจะเริ่มหนืดแค่หลังหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะ อันนั้นคือผมไม่ได้ลากเกียร์ห้านะผมไปเรื่อยๆของผมนะครับเปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเร่งอ่ะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ลากนะครับพอถึงรอบก็เปลี่ยนพอถึงรอบก็เปลี่ยน ครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมามันเอา ชีวิตไปเสี่ยงโดยใช่เหตุนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่ใช้ความเร็วแบบนั้นนะมีนะครับแล้วก็ผมก็พยายามทดสอบมาให้ดูว่าเออการวิ่ง touring ทางดำของ Tenere เจ็ดร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกโค้งไม่ต้องห่วงทางตรงไม่ต้องห่วงมันดีเหลือเชื่อนะครับมันดีเหลือเชื่อแล้วก็หลายหลายคนที่มาลองขี่ พยักหน้านะครับเฮ้ยโอมพี่ขอลองขี่หน่อยไม่บอกว่าใครนะแต่คนที่ตามผมเนี่ยจะรู้ว่าใครเจอกับผมมั่ง ยิ้มทุกคนนะครับ ยิ้มทุกคนแล้วผมก็เชื่อว่า รอยยิ้มนั่นน่ะเป็นความจริงนะครับแล้วก็ น่าเสียดายที่คันนี้หลายๆคนไม่ได้เอามาวิ่งทัวริงทางดำนะครับเป็นรถที่น่าใช้ในการวิ่งท่องเที่ยวทั่วไปอีกคันหนึ่งเลยเจอทางลำบากเจอทางแดง ของหวานของมันครับ ทางดำก็ยอดเยี่ยมไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ อย่าเอาเป็นว่ารีวิวเนี้ยนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงสเปคเอออีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเบาะของเขาเนี่ยเบาะของเขานะครับ ทรงของเขาเนี่ยเบาะอาจจะดูเหมือน เบาะวิบากเบาะ motard ซึ่ง นั่งแล้วอาจจะไม่ ได้สบายมากเหมือนทัวริงทั่วๆไปนะครับแต่ต้องบอกว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้จะเมื่อยตูดหรือเปล่าเบาะมันแคบไปหน่อยหรือเปล่า เฮ้ยมันพอดีก้นนะครับคือมันไม่ได้เต็มก้นอะแต่มันไม่เมื่อย เอ๊ะมันใช้ได้เหมือนกันนะ riding position เวลายืนหนีบถังดีมากๆนะครับอาจจะโตไปนิดนึงแต่ว่าหนีบแล้วอยู่นะครับ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับผมรู้สึกว่า อยากจะมีโอกาสกับเจ้านี่อีกสักครั้งไปลุยในทางที่ กลางๆอ่ะไม่ลำบากมากนะกลางๆไม่ลำบากมากเผื่อจะได้ภาพอะไรสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้กับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณไทย Yamaha Motor แล้วก็ Yamaha Rider Club Thailand ที่อนุเคราะห์รถทดสอบมาให้ผมขี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยน่าจะมี หนึ่งพันหกร้อย กิโลได้มั้งนะครับเป็นการ ลองรันแบบ Moto Moment สไตล์ Moto Moment เราเอามาขี่จริงๆเรามาวิ่งจริงๆในสภาพที่เพื่อนๆใช้งานจริงๆโดยระยะเวลาที่ ผมคิดว่า สิ่งที่ผมพูดไปแล้วเมื่อคุณได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมันจริงๆหลายๆคนกลับมาบอกเสมอนะครับว่าเออเฮ้ย แบบที่พี่ออกแบบที่พี่บอกอะผมว่ามันใช่เลยนะครับ อยากรู้ไปลองดูที่ Yamaha Rider ครับ ใกล้บ้านในจังหวัดไหนก็ตามนะครับลองไปดูนะครับว่ามี Yamaha Rider Club ไหม ไปขอลองขี่ดูแล้วจะติดใจวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ